สร้างเสริมเติมความรู้ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะพบกับรายการสร้างเสริมเติมความรู้ภาษาไทยทางสถานีวิทยุศึกษาสำนักงานกศน.อีกครั้งหนึ่งนะคะดิฉันพนอธรรมเนียมอินดำเนินรายการค่ะแล้วก็คงเป็นอีกช่วงหนึ่งที่อาจารย์ใจเด็ดท่านจะยิ้มมีความสุขเป็นพิเศษว่าเสียงดิฉันไม่ดีเหมือนเท่าที่เคยเป็นมาลองไปฟังสิคะว่าอาจารย์ใจเด็ดจะพูดอย่างไรสวัสดีค่ะอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พนอท่านผู้ฟังที่เคารพรักนะครับนักศึกษากศน.แล้วก็นักเรียนในระบบโรงเรียน ไม่เคยหัวเราะเยาะหรอกครับแกล้งแย่ไปอย่างนั้นแต่ว่าในใจลึกๆคือสงสารเพราะว่า
ขอบพระคุณค่ะ
บทบาทหน้าที่เนี่ยคือยังไงก็ต้องดำเนินต่อไปถูกไหมครับ
ค่ะ
ก็ผมก็เอาใจช่วยนะครับอยากให้หายเร็วๆเพราะผมเองก็เสียงก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะสู้ นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้หายเร็วๆครับอาจารย์ครับพักผ่อนมากๆครับผม
ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่เรื่องราวของใช้สำนวนผิดนะคะ
ครับ
ข้อแรกของวันนี้กันเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ ประเพณีลงแรงเกี่ยวข้าว ยังนิยมทำกันอยู่หรือไม่ เดี๋ยวนี้ประเพณีลงแรงเกี่ยวข้าว ยังนิยมทำกันอยู่หรือไม่
ถ้าเป็นผู้ฟังที่อยู่ต่างจังหวัดเป็นผู้ใหญ่หรือว่านักศึกษากศน.รุ่นผู้ใหญ่คงขำ ว่าเอ๊ะคุณเขียนโจทย์อะไรของคุณมาเนี่ยมีที่ไหนแล้วลงแรงใช่ไหมครับอาจารย์
แต่ดิฉันเคยได้ยินลงแรงจริงๆนะคะอาจารย์ใจเดช
แล้วครับ
เพียงแต่ว่ามันไม่ถูกกับประโยคนี้เท่านั้นเอง
ใช่ใช่ครับจริงๆแล้วคำว่าลงแรงเนี่ยมันจะมีความหมายเหมือนว่าก็คือเหมือนกับขอแรงคนไปช่วยนะครับ
ก็ช่วยงานกัน
ใช่ครับแต่สำนวนไทยเราโดยเฉพาะเนี่ยอาจารย์คงเคยได้ยินนะครับ
ลงแขก
ใช่ครับลงแขกเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยท่านบรมครูสุนทรภู่เคยเขียนไว้ว่าโบราณว่าถ้าเหลือกำลังลาก จงออกปากบอกแขกช่วยแบกหามคำว่าบอกแขกนี่ไม่ได้หมายความบอกอินเดียหรือปากีสถานไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เฮสลามมานาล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 า
<laughs> ขนาดไม่สบายยังมีอารมณ์นะครับเนี่ย <laughs> น่ารักมาก
แขกนี่ก็คือผู้คนที่อยู่แวดล้อมตัวเรา
ผู้คน ครับแต่สำนวนนี้ที่ใช้โดยเฉพาะเลยซึ่งอาจารย์พนอต้องเข้าใจดีว่าลงแขกเนี่ยเขาสำหรับเรื่องของอะไรครับ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวอย่างเดียวนะครับแล้วเราก็ไม่ใช้อย่างอื่นด้วย
ใช่ค่ะ
ครับอาจารย์พอจะเล่าคร่าวๆได้ไหมคือเราไม่ได้หมายความว่าสอนหนังสือสังฆราชหรือว่าเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนเพราะว่าผู้ฟังเราหลายคนอาจจะเป็นชาวนาแต่ว่าถ้าเด็กกรุงเทพอาจจะไม่รู้จัก
ดิฉันเป็นเด็กบ้านสวนแต่ดิฉันเคยเห็นขนบลงแขกเกี่ยวข้าวกัน
ครับ ครับ
เพราะว่าบ้านญาติของ คนที่บ้านเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาเป็นชาวนาแถวแปดริ้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาทำนา เขาก็จะบอกแขกกัน นาของคนนี้มีกี่ไร่
อืม
ก็กำหนดไปว่าเอากี่ค่ำ
ครับ
จะทำนานี้
ครับ
เสร็จแล้วก็ไปนาของอาจารย์ใจเด็ด
อืม
ต่อ
ครับ
ในขณะที่เรายกพลกันลงไปช่วยเกี่ยวข้าวดำนา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือเอาแรงไปช่วยกันทำงาน
ครับ
พอเสร็จจากบ้านหนึ่ง ก็ไปช่วยกันบ้านอื่น โดยไม่ต้องใช้เงินมาเป็นเครื่องมือในการแลกเปลี่ยน
อืม อ๋อเข้าใจแล้วงั้นแสดงว่าที่เขาบอกว่ามีการเต้นกำรำเคียวอะไรก็คงจะมาจากตรงเนี้ยที่ว่าพอเลิกงานแล้วเหนื่อยอะใช่ไหมครับ
นี่แหละค่ะ พอเหนื่อยปุ๊บก็ร้องเพลงกันไป
อืม
มากันเถิดนายเอ่ยกรูค่ะ
อืม เอ๋ยลา
แม่มามาเถิดมาอะไรเนี่ยค่ะ
แม่มาเนี่ยนะครับ อ่า
นั่นแหละค่ะ
เข้าใจแล้วครับคือคำว่าลงแขกเนี่ยก็คือการบอกแรงคนอื่น
ใช
แต่อาจารย์พน่อว่าปัจจุบันเนี่ยใช้ได้ไหมครับ
เออ หายากมาก
อาจารย์ลอง
แต่ยังมีนะคะ
มีเหรอครับ
มีค่ะ ดิฉันเคยดูข่าวในโทรทัศน์ ก็ยังมีบางที่ที่ยังคงอนุรักษ์ฟื้นฟูเอาไว้
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะคะว่ายังมีให้เห็น
ครับ
ถ้าจะเดาเอาก็น่าจะแถบสุพรรณบุรีเรานี่แหละ
อืม ภาคกลาง
ค่ะภาคกลาง
ภาคกลางยังมีผมสอนเรื่องสำนวนไทยแล้วผมถามลูกศิษย์ว่าเนี่ยเธอลองวิเคราะห์ซิว่าปัจจุบันเนี่ยการลงแขกเนี่ยจะมีไหมและยังมีอยู่ไหม ตอบพร้อมกันเลยครับว่าไม่น่าจะมีแล้วเพราะหนึ่งคนที่เหมือนกับผมไปช่วยอาจารย์ทำงานคือไปลงแขกที่นาของอาจารย์พนอแต่พอถึงตาของผมบ้างอาจารย์พนอไม่มาให้เหตุผลว่าไม่สบายนะติดธุระอะไรต่างๆคือ
ก็เลิกเลย
อย่างนี้ในข้อที่1นะครับข้อที่2ก็คือถ้าหากว่ามัวแต่มาลงแขกเนี่ยมันจะเกิดการเสียเปรียบอาจารย์พนอมีที่200ไร่ผมไปช่วยอาจารย์แต่พอถึงตาของผมเองของผมมีแค่10ไร่
อ๋อ
เหมือนกับผมต้องลงแรงมากเลยสมมุติว่า200ไร่อาจจะต้องใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยสมมตินะครับผม
คิดเล็กคิดน้อยอะ
ก็เดี๋ยวนี้เขาคิดกันอย่างนี้แล้วนะครับ
แต่ว่าปัจจัยอีกอย่างหนึ่งค่ะอาจารย์ใจเดช
อะไรล่ะครับ
เดี๋ยวนี้เขาใช้ควายเหล็ก
อ๋อ
เขาใช้เครื่อง
เชิงทุนแรง
เกี่ยวข้าว พอเกี่ยวเสร็จมันก็ปรูดออกมาเป็นข้าวเสร็จเรียบร้อย
อืม
แยกเอาฟางไปทางหนึ่ง แยกเอาเมล็ดข้าวไปทางหนึ่งเลย
อื
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีปัจจัยที่ทำให้ทำงานเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
ม ใช่ครับ
การลงแขกก็เลยห่างหายไปด้วย
แต่เราเสียไปหนึ่งเรื่องนะครับความสัมพันธ์กันในหมู่บ้าน
ถูกต้อง
ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับเหนียวแน่นมาตั้งแต่สมัยโบราณ
ค่ะ
เราสังเกตว่าไม่ว่าเราจะดูหนังจะฟังประวัติศาสตร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยเวลามีปัญหาในหมู่บ้านในอะไรต่างๆคนก็จะรวมตัวกัน
ตีเกาะป๊อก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 มาแล้วค่ะ
แล้วก็จะมารวมกัน อันนี้เป็นเพราะว่าเวลาทำงานก็ทำด้วยกัน เวลาที่สนุกก็สนุกด้วยกันปัจจุบันก็เปลี่ยนไป
ข้าวก็กินด้วยกัน
ใช่ครับนะฮะ
เดี๋ยวนี้แม้แต่กระทั่งจะไปทำบุญที่วัด อาจารย์ใจเด็ดวัดแต่ละที่เนี่ยมีขนบไม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
บางที่พอทำบุญเสร็จพระท่านก็จะเก็บเอาไว้สำหรับมื้อกลางวันเท่านั้น
เพนต่อครับ
ที่เหลือก็ให้
ญาติโยม
ญาติโยมกินด้วยกัน
ครับ
แล้วเอากลับบ้านเลย
อ่า
แต่บางวัด
ครับ
ทำบุญเสร็จโยมก็กลับไปเถอะ ยถาสัพพีเสร็จก็กลับไป
<chuckles> อืม
ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเด็กวัดกับญาติพระ
อืม
มันเปลี่ยนนะคะสังคมทุกวันนี้
เออ
แต่ดิฉันก็ยังเห็นความชื่นใจซึ่งแถวแถวสถานีวิทยุศึกษาเนี่ยค่ะ
ครับ
ก็จะมีพระที่ท่านมาจากวัดพระยายัง
อืมพยายามครับ
ค่ะเมื่อก่อนเป็นหลวงปู่ชาราชาราท่านก็จะมาเดินบิณฑบาต
ครับ
ไปถึงโรงเรียนสันติราษฎร์วิทยาลัยแล้วก็มีรถเข็นด้วย
อืม
มีลูกศิษย์เดินตามหลัง
ครับ
ดิฉันก็ปากเสีย
อืม <chuckles>
ถามว่าอู้เยอะเนาะ
ครับ
เด็กคนนั้นรีบตอบทันทีเลยนะคะอาจารย์ครับหลวงปู่จะเก็บไว้ฉันเพียงมื้อเช้ามื้อกลางวันเผื่อพวกผมที่เหลือหลวงปู่จะโทรศัพท์ให้บ้านเด็กกำพร้าแถวแถวนี้มารับไปทุกวัน
ยากจน อืม อืม
เป็นไงคะ
ทำทานต่อเลย
นี่คือสิ่งที่มันยังอยู่เป็นสายใยในจิตใจนะคะอาจารย์ใจเดช
ใช่ครับสำนวนเนี่ยอาจารย์มองดูให้ลึกๆนะครับมันเป็นความผูกพันมันเป็นสิ่งที่ชาติอื่นเนี่ยเขาไม่มีแต่เขาพยายามจะทำกัน
มันเป็นกุศโลบายในการสร้างความรักสามัคคีในหมู่คณะ
ใช่ครับใช่ครับไม่คิดเล็กคิดน้อยอย่างที่ผมบอกอาจารย์พนอว่าโอ้ยที่ผมไปช่วยอาจารย์นะอาจารย์ตั้ง200ไร่อะผมก็เหนื่อยแย่แต่อาจารย์มาช่วยผมแค่10ไร่เนี่ยแค่นี้ก็ทำให้ความรู้สึกบาดหมางเกิดขึ้นแต่เดิมเคยอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของมิตรจิตมิตรใจแต่ปัจจุบันนี้ก็บ้านใกล้กันในหมู่บ้านจัดสรรยังไม่รู้จักกันเลย
อาจารย์เคยได้ยินสำนวนหมูไปไก่มาไหมคะ
จำได้ครับ
ที่ดิฉันเล่าเรื่องเจ๊กชง
คราวที่แล้วคราวที่แล้ว
ดิฉันยังคงหยิบเอาความน่ารักอันนั้นมาใช้ในบ้านที่กรุงเทพ เขาก็ตกตะลึงเหมือนกันนะคะ
ดีครับ ครับ
ดิฉันมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยดิฉันสร้างความคุ้นเคยทั้งซอย ซอยบ้านดิฉันมีอยู่ประมาณ
อืม
13-14 หลัง
ครับ
เวลาปีใหม่
ครับ
เวลาสงกรานต์ดิฉันไม่ได้ใช้เงินอะไรมากมายดิฉันก็ไปซื้อขนมจีนมา
อืม
ตะกร้าใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็ทำแกงหม้อโตเป็นพิเศษ
อืม
แล้วก็จัดชุดขนมจีนแกง
แจกเพื่อนบ้านทุกบ้านครับ
ใช่แล้วก็บอกว่ามาสวัสดีปีใหม่ค่ะ
อืม
แต่บางบ้านเขาไม่เปิดประตูรับ แล้วก็ยังสั่งแม่บ้านว่า
อืม ไม่ให้รับ
ไม่ให้ออกไปรับ
อ๋อ
แต่พอญาติผู้ใหญ่ในบ้านเขาทราบเรื่องเขาตามมาขอโทษถึงบ้านเลย
อืม
พวกเราก็บอกไม่เป็นไรเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ครับวันนี้ก็ที่ผมกับอาจารย์พนอคุยเนี่ยนะครับเรากำลังมองถึงสถาบันครอบครัวของเราแต่ดั้งเดิม ซึ่งผูกพันกันเหนียวแน่นมากเลยนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบไปหมดเลยเพราะฉะนั้นก็เลยถือโอกาสใช้สำนวนว่าลงแขกเนี่ยมาขยายความตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ลงแขกมีอีกความหมายหนึ่งที่ไม่ดีเลยนะคะอาจารย์ใจเดช
อ๋ออย่างนั้นคือเอาไปแปลงใช้นะครับเอาไปแปลงใช้
ค่ะ เพราะฉะนั้นลงแขกแบบนั้นคนละเรื่องกัน
คนละอย่างครับคนละอย่างครับ
นะคะ นักศึกษาต้องทำความเข้าใจด้วย
ครับ
ข้อต่อไปนะคะ
ครับ
งานใหญ่ขนาดนั้น คุณคงจ่ายคนเดียวไม่ไหวแน่ ฉันว่าเรามาช่วยกันลงทุนดีกว่า งานใหญ่ขนาดนั้น คุณคงจ่ายคนเดียวไม่ไหวแน่ ฉันว่าเรามาช่วยกัน ลงทุนดีกว่า
ลงทุนคุ้นเคยไหมครับอาจารย์พนอ
คุ้นค่ะแต่มันหวังผลกำไร
นะครับ <laughs>
ใช่ไหมคะอาจารย์ใจเด็ด
ครับ แล้วอย่างเงี้ยเราจะทำไงครับคือช่วยกันนะช่วยกันจ่ายเงินนะครับอาจารย์
ลงขัน
เรายังใช้คำว่าลงขัน
ลงขันถึงจะไม่ได้มีขันก็ตาม
ครับ
ลงขันหมายความว่าออกกันคนละนิดคนละหน่อย
ช่วยกันจ่ายช่วยกันออกค่าใช้จ่าย
ตามกำลังศรัทธา
ครับ
ตามกำลังทรัพย์ว่างั้นเถอะ
ครับ
มีมากให้มากมีน้อยให้น้อย
อาจารย์อยู่แถวสมุทรสงครามอาจารย์คงทราบดีเวลาไปงานแต่งงานเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไม่เหมือนในกรุงเทพต่างจังหวัดเขาจะมีขันใหญ่ๆนึกออกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ในขันน่ะก็จะใส่ซองลงไปในขัน
ค่ะ
แต่ปัจจุบันกรุงเทพใช้อะไรครับ
กล่
<laughs> ใช่
องดวงใจแฝด
นั่นนะครับถ้ามีสตังค์หน่อยก็ทำเป็นกล่องดวงใจแล้วก็เป็นกล่องกำมะหยี่สวยงามแต่บางที่ก็ขออภัยกับกล่องเบียร์หรืออะไรก็ไม่ทราบปิดกระดาษห่อของขวัญแล้วเจาะรูเหมือนอย่างกับเราหยอดเลือกตั้งนะครับ ผมว่าเอ๊ะคุณปรับอะไรเนี่ยจริงๆแล้วคำว่าลงขันเนี่ยคือขันจริงๆนะครับนักศึกษากศน.ครับคือขันจริงๆครับ
<laughs> ค่ะ ขันโตโต
ผมเคยไปงานที่บ้านบ้านหนึ่งผมเห็นแล้วตะลึงมากเลยอาจารย์ครับอาจารย์รู้จักขันลงหินใช่ไหมครับ
รู้จัก
ราคาแพงนะครับ
แพง
ใบใหญ่มากเลยครับประทานโทษขนาดกะละมังมันบอกถึงฐานะของเจ้าภาพนะครับขันเนี่ยวางไว้บนโต๊ะทุกคนไปถึงก็ไปเซ็นต้องเซ็นอวยพรมีอันนี้คือฝรั่งแล้วก็เขาจะมีขันใหญ่เนี่ยเราก็เอาซองไปใส่เจ้าภาพก็จะให้ของชำร่วยกับ
เซ็นอวยพร ชำร่วยแล้วก็ไปถ่ายรูป แต่อาจารย์ใจเด็ดคะ
<laughs> ครับ
ดิฉันว่าที่มันเปลี่ยนจากลงขันเนี่ยซองมันหายง่าย
เนี่ยก็ลองดูแล้วกัน
ก็เลยต้องทำให้มันเป็นรูแคบๆที่ล้วงไม่ได้
<laughs> มิดชิดหน่อยการหยิบกันฉวย
ถูกค่ะอาจารย์ใจเด็ดดิฉันเข้าใจประเด็นนี้นะคะอาจารย์อยากฟังเรื่องจริงไหมคะ
ดีครับ
เหตุเกิดที่กรุงเทพมหานครก็แต่งญาติดิฉันนี่แหละค่ะแขกก็สักประมาณ
ครับ
50แขกของเจ้าสาวก็มานอนค้างที่บ้านเจ้าสาว
ครับ
ปรากฏว่ายังไม่ทันจะกินข้าวกลางวันร่วมกันเลย แค่พระ
อืม
ยถาสัพพีเสร็จกลับวัด
ครับ
พอเจ้าสาวขึ้นไปเปลี่ยนชุดเนี่ยลมแทบจับญาติที่มาจากต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
ขนหมดเลยค่ะ
เงินสินสอดทองมั่น
เงินสินสอดทองมั่นซึ่งบางทีการรับแขกเนี่ยเขาก็ไม่มีจังหวะที่จะเก็บล็อกกุญแจเสมอไปเพราะคิดว่าเป็นญาติ
ถูกครับ อืม
แล้วเขาเดาได้ด้วยนะคะว่าใคร
ว่าเป็นใคร ครับตรงนี้แหละครับบางทีสิ่งที่เป็นสำนวนไทยเนี่ยสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของเราในสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
ว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ
และปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปตามโลกาภิวัตน์อะไรก็ตามแต่ แต่ว่ามันก็ควรจะเปลี่ยนแต่เฉพาะในส่วนที่เป็นเขาเรียกว่ากายภาพ
ค่ะ
แต่ว่าจิตภาพหรือจิตนิยมเนี่ยยังมันน่าจะคงเดิมถูกไหมครับในความเป็นไทยใจแบบไทยแต่ไม่เลยคุณก็เปลี่ยนตามไปหมดเลย
ค่ะ ตอนนี้ใจอาเซียนอินเตอร์ <laughs> ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ดีค่ะ
ก็ไม่ได้แปลว่าอาเซียนไม่ดีนะครับ แต่หมายความว่าคือถ้าภายนอกเนี่ยคือสิ่งก่อสร้างวัตถุต่างๆเทคโนโลยีเจริญเข้ามาเนี่ยอันนี้ก็คือภายนอกเป็นกายภาพแต่จิตใจเราก็น่าที่จะคงเดิมไว้
ต้องใช้คำว่าพัฒนานะคะ
แต่พัฒนาไปทาง
คือดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ มันเป็นวัฒนธรรมไงฮะแต่ว่านับวันเนี่ยคนก็จะถอยหลังลงไป นักศึกษากศนครับถ้าพูดถึงลงขันนี่หลายคนถ้าเป็นเด็กๆหน่อยจะไม่เข้าใจเราก็นึกถึงเวลาที่ทำบุญไงครับเนี่ยเห็นไหมฮะก็จะมีพานหรือมีขัน
ติดกันเทศเห็นชัดที่สุดเลย
ใช่ครับเนี่ยถ้าไปวัดน่ะจะเห็นได้เลยว่าก็จะมีขันแล้วทุกคนก็ใส่ปัจจัยใส่เงินลงไป
10 20เนาะบาท 2บาท
ครับ
อยากให้ทุกๆบ้านพาลูกหลานไปทำบุญบ่อยๆนะคะ
นะฮะ ครับ เพราะฉะนั้นคำว่าลงขันเนี่ยก็คือขันจริงๆนะครับช่วยกันลงต่อค่าใช้จ่ายแต่ตรงนี้ก็มีหลายคนอาจจะงงนะครับบางทีกลุ่มนี้ไม่พอใจคนนี้พยายามจะหาทางกำจัดให้พ้นเส้นทาง
ค่ะ ค่ะ
กลุ่มนี้ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็ทำไมครับลงขันเพื่อที่จะเก็บ
กำจัด
หรืออะไรอย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นคำว่าลงขันก็เลยเอาไปใช้ในทางที่มันไม่ดีด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เหมือนลงแขกค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ
<laughs> ครับ ครับ
เราให้ความรู้ในเชิงที่ถูกต้อง
ครับ
ส่วนที่เอาไปใช้กันวิปลาสคลาดเคลื่อนเนี่ยไม่สอนค่ะ
ครับ
ข้อต่อไปนะคะ
ครับ
สมศักดิ์และสมทรง คบหาดูใจกันมานาน ถึงเวลาที่ทั้งสอง จะได้กินอยู่กันเสียที สมศักดิ์และสมทรงคบหาดูใจกันมานานถึงเวลาที่ทั้งสองจะได้กินอยู่กันเสียที
แค่คำว่ากินอยู่นี่ก็ไม่ถูกแล้วถูกไหมครับ
มันต้องอยู่กิน
อ้าวถ้าเกิดกลับเป็นอยู่กินอาจารย์ลองดูนะครับถ้าเราพูดเป็นภาษาราชการนิดหนึ่งเนี่ยสมศักดิ์และสมทรงคบหาดูใจกันมานานถึงเวลาที่ทั้งสองจะได้อยู่กินกันสักทีรู้สึกอยู่กินเนี่ยมันจะเป็นชาวบ้านชาวบ้านไปไหมฮะ
ค่ะ
คราวนี้ก็มีหลายบ้านอย่างเช่นมีครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่แต่ว่าโบราณเนี่ยมีสำนวนโดยเฉพาะแล้วตรงนี้อาจารย์พนอจะเข้าใจดีเลยคือผมเข้าใจเลยว่า
อ๋อ
เวลาคนไทยคิดเนี่ยเราคิดที่ค่อนข้างลึกแต่ไม่ได้ลึกแบบอนาจารหรือว่าหยาบคายถูกไหมครับเขาบอกเลยว่าถ้าคบกันมานานขนาดนี้ควรจะได้เวลาที่จะกินขันหมากได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ ร่วมหอลงโรง
นะครับใช่ครับก็คือหมายความว่าต้องมาสู่ขอเป็นประเพณี
ค่ะ
ผมอยากจะให้อาจารย์ให้ความรู้กับนักศึกษากศน.หรือผู้ฟังหลายคนที่อาจจะไม่มีความเข้าใจเรื่องของขันหมากสักนิดหนึ่งครับ
ตอนนี้ดิฉันศึกษาจากญาติผู้ใหญ่ที่เขาใช้คำว่าเฒ่าแก่
ครับ
ที่จัดงานแต่งงานที่อัมพวาสมุทรสงคราม
ครับ ครับ
แล้วดิฉันเขียนเอาไว้โดยละเอียดประมาณ 3-4 หน้า
อืม ครับ
ตั้งใจว่าจะใส่เอาไว้ในช่องทางโซเชียลมีเดีย
อื
ใครอยากรู้ว่าขนบที่เขาทำกันเนี่ยซึ่งแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน
ม ครับ ครับ
แต่ถ้าจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้ก็ยินดีขันหมากเนี่ยใช้ลูกหมากจริงๆนะคะอาจารย์
หมากลูกกลมๆเนี่ยแหละครับ
หมากลูกๆกลมๆจริงๆค่ะ
ครับ
มันจะมีขันหมากเอกกับขันหมากโท
ครับ
ขันหมากเอกนี่ก็จะบ้านดิฉันเรียกเตียบ
อืมรู้จักครับ
ก็คือพุ่มสวยๆ3 พุ่มที่เขาหุ้มผ้าแพรสวยๆ
ครับ ครับ
หรือหุ้มผ้าสีสวยๆกันมา
ครับ
แล้วก็จะหาสาวพรหมจารี หรือวัยรุ่นเป็นคนอุ้มมา
อืม ครับ ครับ
แต่บางที่ก็นิยมเอาคนแต่งงานแล้วอุ้มมา
อืม
ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนครับแล้วแต่เคล็ดเขาเรียกเคล็ด
ข้างในเนี่ยก็จะมีลูกหมากจริงๆนะคะ
ฮะ ครับ
นั่นแหละค่ะ ส่วนขันหมากโทเนี่ยก็เรียงไปสิคะที่ขบวนยาวๆอ่ะ
ครับ
หัวหมูเหล้ายาปลาปิ้งขนมเปี๊ยะอะไรก็ว่าไป แล้วนำขบวนด้วยกล้วย ทั้งต้นนะคะ
อืม ครับ
อ้อยทั้งต้นนะคะ
ครับ
เพื่อที่จะให้เอาไปปลูก จะได้มีกินมีอยู่ไปตลอด
อืม
ส่วน สินสอดทองมั่น
ครับ
ก็มีอีกต่างหาก ซึ่งเขามักจะใช้เด็กอุ้มและมีชื่อเฉพาะว่า ทุน
อืม
อุ้มทุน
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้อย่าไปดูในโทรทัศน์เวลามีละครนะคะ
ครับ
มันช่างแปลเปลี่ยนกันไปหมดดูไม่ออกว่าเอ๊ะนี่มันขบวนขันหมากหรือผ้าป่า
<chuckles> อืม
บางทีก็มาเป็นขี้มาเป็นคู่
อา
เขามีเคล็ดแม้กระทั่งว่าใช้อ้อยกี่ลำ
ครับ
กล้วยกี่ต้น
อื
บางที่ถือขนาดนับข้อของอ้อย
ม อ้อยอาเคยได้ยินครับ
นะคะ
นะครับ
แล้วข้างในก็ใส่ใบทอง
ครับ
ใบนาค ใบเงิน
ครับเออตรงเนี้ยอาจารย์พนอครับอาจารย์ทราบไหมว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าขันหมาก ทำไมต้องเอาหมากใส่
มันเป็นพิธี สู่ขอของไทยแต่ดึกดำบรรพ์เวลาที่เราไปบ้านใครเรือนใครเนี่ยเขาจะเอาหมากเช่นหมากมาต้อนรับใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
มันเป็นการแสดงน้ำใจไมตรีซึ่งกันและกัน
ครับ
ซึ่งถ้าจะให้งามเนี่ยเขาไม่ยกมาทั้งดุ้นนะคะ
ครับ
เขาจะจีบหมากเจียนพลูอย่างสวย
เจียนมา อ่า ครับ
พลูนี่ต้องต่อจีบยาวๆเลยนะคะ
อ๋อที่เขาเรียกพลูต่อยอด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นักศึกษาอาจจะงงนิดหนึ่งนะครับที่ผมพูดว่าขันหมากเนี่ยจริงๆถ้าพอจะเทียบเนี่ยก็น่าจะเหมือนกับน้ำชาของจีนเวลายกมารับแขก
ค่ะ
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ของไทยเราเนี่ยเรามีหมากซึ่งหมากก็เป็นหมากลูกๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เคี้ยวกับพลู
มีพลูค่ะ
ในใบพลูก็จะทาปูนแดง
แล้วก็มียาจืดหรือว่ายาเส้น
สี สีเสียดอะไรเงี้ยนะครับใส่น่าจะเป็นเหมือนของรับแขกระดับเจ้านายชั้นสูงนะครับเพราะในวังก็ยังคงมีพานพระศรีก็คือน่าจะเป็นเครื่องต้อนรับแขกที่ไม่ใช่อาหารแต่ว่าเหมือนเป็นของที่เป็นเกียรติ
ค่ะ ค่ะ ที่สำคัญอาจารย์คะ
ครับ
มีใบไม้ชนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้เกือบจะสูญพันธุ์ดิฉันน่ะตามหามากเลยอาจารย์ใจเด็ด
ใบ
ชื่อเนียม นอเอียมอเนียม
อืม
ตอน
ใบเนียมเนี่ยแหละครับ
ค่ะธรรมเนียมอินของดิฉันนี่แหละแต่เอาแค่คำว่าเนียม
อ๋อ เนียมอืม
หอมเหมือนใบเตย
ครับ
ใบก็คล้ายๆใบยี่หร่า
ครับ
ดิฉัน search เน็ตหาก็ไปเจอว่าเขาขายที่เชียงใหม่ ดิฉันฝากคนไปที่เชียงใหม่กี่คนก็ไม่ได้กลับมา
อืม อืม
โทรศัพท์ไปหาเลยนะคะเขาบอกเขาสามารถส่งทางไปรษณีย์ให้ดิฉันได้
ครับ ครับ
ใบเนียมเนี่ยคนโบราณเขาจะปลูกไว้ที่หัวบันไดบ้าน
อืม
แล้วเขาก็จะเก็บใบมันมาซอยฝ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 อยเหมือนฝอยใบมะกรูด
ครับ
เอาไปใส่ในเต้าปูนค่ะ
อ๋ออ๋อ
มันก็จะหอมเหมือนใบเตย
อ๋อครับ
เวลาที่เอาไปทากับใบพลู
ครับแหมยิ่งอาจารย์ยิ่งเล่าเนี่ยเราจะยิ่งไปเป็นไทยเยอะเลยจริงๆอยากให้เล่าเต้าปูนอะไรต่างๆแต่ผมว่าเดี๋ยวเอาแค่กินขันหมากก่อน
เอาไว้ถึงเวลาก่อนก็ได้ค่ะ
นะครับ
ถ้าเต้าปูนบ้านใครเคลอะนี่ใช้ไม่ได้นะคะ
<laughs> ใช่ครับ คือไปในสำนวนไทยเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะพบความเป็นอยู่แบบไทยๆเราเนี่ยนะครับสรุปข้อนี้ก่อนนะครับนักศึกษากศนนะครับ
ค่ะ
ที่อาจารย์พนกรุณาอ่านว่าสมศักดิ์และสมทรงคบหาดูใจกันมานานถึงเวลาที่ทั้งสองจะได้กินอยู่กันเสียทีเนี่ย จะแก้เป็นอยู่กินก็ได้แต่ก็ยังไม่เพราะโบราณมีสำนวนเฉพาะเลยครับก็คือกินขันหมาก แปลว่าแต่งงานกันอย่างมีหน้ามีตานะครับจำไว้นะครับว่ากินขันหมากครับ
ดิฉันเคยได้ยินอีกคำหนึ่งนะคะ
ครับ
กินดอง
อ่า
แต่อาจจะใช้บางท้องถิ่นก็ได้
ดองนี่ก็คือเกี่ยวดองนั่นเอง
เกี่ยวดอง
ครับ
อ้าวบ้านฉันจะไปเป็นดองกับบ้านเธอแล้วนะ
อ่าใช่ครับ
ก็คือฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงนะคะ
อืมครับ
เขาเรียกว่าเป็นดองกัน
ครับ ก็มาจากคำว่าเกี่ยวดองนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ข้อต่อไปบอกว่า สิ่งที่คู่รักทั้งหลายปรารถนา คือการได้ร่วมหอ ลงโรงกัน สิ่งที่คู่รักทั้งหลายปรารถนาคือการได้ร่วมหอ ลงโรงกัน
เหมือนไม่ผิดใช่ไหมครับอาจารย์พนอแม้
เหมือน
คำว่าร่วมหอลงโลงนี่ใช้กันมากเลยนะครับ
ก็คือได้อยู่กินร่วมกัน
แต่ ใช่ครับแต่โบราณไม่ได้ใช้คำว่าร่วมหอนะครับใช้คำว่าปลูกหอครับ
อ๋อ
อาจารย์นึกถึงในขุนช้างขุนแผน
สร้างบ้านใหม่
ก็คือเรือนหอนั่นแหละครับหอนี่ก็คือเรือนหอคราวนี้เรือนหอเนี่ยเวลาที่ผู้ชายสมัยก่อนจะแต่งงานเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีเป็นหลักประกันให้ฝ่ายเจ้าสาวเห็นเนี่ยก็คือคุณต้องมีเรือนหอก็คือต้องมีหลักแหล่งไม่ใช่ประเภทแบบไปอาศัยอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายชายฝ่ายหญิงไม่ใช่
ค่ะ อาจจะอยู่ในบริเวณเดียวกันก็ได
ก็แล้วแต่ว่าต้องมีของตัวเอง
้ ค่ะ
นะครับโบราณถึงบอกว่าต้องปลูกหอก่อนก็แล้วแต่ถ้าครอบครัวไหน ยากจนก็อาจจะน้อยห้องหน่อยถ้าครอบครัวไหนมั่งมีก็อาจจะบอกว่าปลูกเท่านั้น7ห้อง8ห้องอะไรก็ตามแต่
ค่ะ
ตรงนี้เขาเรียกว่าปลูกหอหลังจากที่ปลูกเสร็จเรียบร้อยมีงานแต่งงานก็จะต้องจัดบารมพิธี
ค่ะ
ผมใช้คำนี้ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นเวที
กางเต็นท์ไป
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
<chuckles>
แต่โบราณเนี่ยเขาไม่ทำแค่นั้นเขาลงโรงเลยครับ
ค่ะ อ๋อ
สร้างเป็นโรง เหมือนโรงลิเกอะไรอย่างเงี้ยใช้คำ
ขุดหลุม
ครับ
แล้วก็มีเสามีเรือนที่ใช้ชั่วคราว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นคำว่าลงโรงเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าขออภัยไม่ใช่คำว่าโลงศพนะครับโรงเนี่ยก็คือเหมือนประลัมพิธีเหมือนเวทีนะครับไม่ใช่ไปขอยืมไม้ที่เขาเรียกไม้ฟลอร์นึกออกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เอามาวางอย่างนี้ก็ไม่ใช่
หรือไม่ก็ไปโรงแรมเลย
<laughs> เขามีเวทีให้ไงครับแต่ว่าถ้าร่วมหอเนี่ยมันแปลว่าส่งตัวเข้าไปอยู่ด้วยกันคุณจะไปส่งที่ไหนก็ตามเชิญผู้ฟังหลายคนที่สนใจแล้วก็เป็นนักค้นคว้าไปอ่านขุนช้างขุนแผน
<chuckles> ค่ะ
จะเห็นได้ชัดเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ
และไม่ได้นึกจะปลูกวันไหนก็ได้นะคะ
อ่าใช่ครับ
ต้องหาฤกษ์ยาม
ครับ
ทุกอย่างเป๊ะหมด
ครับ ใช่ครับ
แม้กระทั่งจะเย็บฟูกเบาะเมาะหมอนเขายังต้องหาฤกษ์
ถูกต้องครับ
แล้วบางที่เนี่ยถือเคล็ดขนาดว่าเมื่อจะเย็บที่นอนเขาจะมีใบรักใบทองนาคเงิน
ครับ
แล้วก็เงินใส่ในไถ่น้อยเอาไปใส่ในฟูกเบาะเมาะหมอน
อืม อืม
ไว้ด้านหัวนอนด้วยนะคะ
ไถ่นี่ก็คือกระเป๋านะครับเขาเรียกว่าเป็นอุบายให้คู่รักเนี่ยได้รู้ว่าการที่เราจะอยู่กินกับใครสักคนหนึ่งที่จะต้องอยู่กันไปยาวนานสร้างครอบครัวมีลูกมีเต้าเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่น
ไม่ใช่ทดสอบอยู่กันก่อนก็ได้
ๆไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะคะ
ทำทุกอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจเพราะนั้นจึงต้องมีการกำหนดฤกษ์ผานาที
เปลี่ยนชีวิตเลย
ครับเพราะนั้นเราจะเห็นได้ว่าคุณปู่คุณย่าคุณทวดหรือแม้แต่คุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยเรื่องหย่าร้างจะไม่มี
ค่ะขนาดไม่ได้รักกันคลุมถุงชนกัน
ครับ
เขายังครองคู่กันได้
ใช่ครับ
เพื่อหนึ่งลูกที่เกิดขึ้น
ครับ
หน้าตา และสิ่งที่มันควรจะเป็นแบบอย่าง
ครับ
ของสถาบันครอบครัว
ถูกครับ
ยังมีร้านที่นอนหลายร้านนะคะอาจารย์ใจเดช
ครับ
เขาถามก่อนว่าจะมีถุงทองนาคเงินมาใส่ก่อนเขาจะเย็บปิดหรือเปล่า
อืม ครับ
นี่นะคะเขาทำความงดงามกันขนาดนี้ค่ะ
อืมใช่ครับ
อ้าวอีกสักข้อค่ะ
ได้ครับ
วิชัยเป็นคนสุโขทัย แต่ย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่ต่างๆเสียหลายปี วิชัยเป็นคนสุโขทัยแต่ย้ายถิ่นฐาน ไปทำงานที่ต่างๆเสียหลายปี กว่าจะฝังตัวฝังตนได้ อายุก็เกือบ60 ปี กว่าจะฝังตัวฝังตนได้ อายุก็เกือบ60 ปีมิดไหมคะ <laughs>
<laughs> ถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้นักศึกษากศนผมก็จะทราบเลยว่า
ผิด
เราผิดตรงนี้เขาใช้คำว่าอะไรครับโบราณเขามีใช้มาแล้วเป็นสำนวนนานมากเลยครับ
ก็แค่ตั้งรกราก
ตั้งรกรากครับ
แต่ถ้าลึกกว่านั้นต้องฟังอาจารย์ใจเด็ดค่ะ
มีคำของอาจารย์พนอมเมื่อสักครู่อยู่ด้วยแต่มีคำว่าฝังรกฝังราก
ค่ะ
คำว่าฝังรากนี่คงไม่ต้องอธิบายเหมือนต้นไม้ที่หยั่งราก
อย่างรากแก้วลงไป
หยั่งรากลึกลงไปก็คือถาวรแน่นอนแต่ฝังรกอาจารย์พนอครับฝังรกเนี่ยคนบางคนบอกฝังรกฝังรากก็คือเป็นเขาเรียกอุทานสร้อยบทก็คือเป็นคำที่เราชอบพูดว่าเสือศาสตร์แขนแมนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่นะครับฝังรกก็ฝังรกฝังรากก็ฝังรากพิธีฝังรกแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังคงทำอยู่นะครับยกเว้นปัจจุบันจริงๆไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ เด็ก ที่คลอดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาถือเคล็ดถือทำเลด้วยนะคะ
ครับ
ว่าจะไปฝังตรงไหนไม่ใช่นึกจะฝังก็ฝังนะคะสมัยก่อนคลอดลูกที่บ้านใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ
ตาดิฉันเนี่ยจะไปเหลาเปลือกไม้ไผ่
อ่า
ล้างทำความสะอาดอย่างดี
ครับ
ไม้ไผ่เนี่ยคมดุจมีดโกน
อ๋อผิวไม้ไผ่
ผิ วไม้ไผ่ค่ะ
ใช่ครับ
เวลาที่คลอดลูกออกมาก็จะใช้ผิวไม้ไผ่นี่แหละค่ะ
ตัดรก
ตัดรกแทนมีดโกน
อื ม ครับ
เสร็จแล้วก็จะมีผ้าที่เขาเอามาห่อรก
ครับ
แล้วก็ไปหาชัยภูมิที่ดีขุดดินแล้วฝังลงไป
ครับการฝังรกเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากโบราณเนี่ยเขามีความเชื่ออะไรมากมายเลยนะครับว่ารกเนี่ยต้องฝังไว้แถวบ้านเขามีความเชื่อว่าถ้าหากว่าเด็กออกไปจากบ้านโตขึ้นยังไงก็ตามต้องย้อนกลับมาหารกพื้นที่ที่ฝังรกไว้
อ๋อ
แต่ว่าส่วนจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนั้นก็เดี๋ยวนี้คนก็ไม่เชื่อแล้วเพราะว่ารกก็คือส่วนหนึ่งของอวัยวะที่ไม่ใช้แล้วหลังจากเด็กหายใจทางปอดแล้วรกก็ไม่ใช้
ไม่ใช่แล้ว ค่ะ
รกที่เขาตัดแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีการเอาไปฝังเอาไปเก็บให้มันเรียบร้อยก็เป็นพิธีโบราณเลยเกิดสำนวนว่าฝังรกฝังรากหรือฝังรกรากนั่นเอง
ค่ะ นี่คือเรื่องราวที่เป็นองค์ความรู้ด้านภาษาไทยแต่อาจารย์ใจเด็ดกรุณาพาเราคิดไปถึงภูมิปัญญาชาวบ้านและวิถีที่งดงามแบบไทยๆของเราก็ไม่อยากให้ห่างหายไปจากสังคมของเราฝากไว้ด้วยนะคะนักศึกษา แล้วพบกันใหม่รายการคราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ